จุดนี้คือจุดที่สำคัญล่ะกับพังดูดูมาเบิ่งของผมเป็นจังไดตอนนี้สี่ปีแล้วบ่ทันได้เปลี่ยนเลย การปรับผานไถส่วนที่สำคัญที่สุดก็จะอยู่หม่องคัดท้ายนี่แหละครับอ่า ผานสีเบาผานสีเข่าหรืออ่ารถสีตรงก็ขึ้นอยู่กับระบบคัดท้ายของผานครับ
ส่วนอื่นที่เป็นแขนกลางแขนคางหรือหยังนะปุ๊บนั่นสิเป็นในการปรับการกินลึกกินตื้นครับถ้าเฮาลองไถแล้วครับรถเอียงรถเป๋รถประคองตัวบ่อยู่สิ่งที่ต้องมาเบิ่งนั่นก็คือระบบคัดท้ายครับไล่ไปตั้งแต่สลักคัดท้ายแล้วก็ใบคัดท้ายถ้าทุกจุดที่ผมว่ามาครับแน่นบ่หลวมบ่แตกก็มาปรับองศาของคัดท้ายเอาเด้อครับเด้อมันก็บ่ได้มีสูตรการปรับสิตายตัวปานใดดอกครับแล้วตั้งแต่เฮาสิปรับหาการปรับคัดท้ายนี่ก็เป็นแค่อีกส่วนหนึ่งครับมันมันบ่ตายตัวดอกครับบางเทื่อก็เป็นน้ำดินแข็งดินอ่อนเฟืองหนาหญ้าหลายเป็นน้ำข้นครับถ้าบอกวิธีปรับไปก็สิเดี๋ยวหาว่าอำนวยการเกษตรขี่ตัวอีกจังซี่นะครับถ้าหากสงสัยถึงวิธีการปรับนะครับเด้อคอมเมนต์มาเดี๋ยวคลิปหน้าผมสิเฮ็ดคลิป